สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงที่วัดพระอาจารย์ฟั่นแล้วนะครับ เราก็จะไปสักการะบูชาพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ตามมาตามมา เพื่อนลอยแล้วครับ มาเลยครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบ
รู้สึกยังไงครับกับการที่ได้มาไหว้กราบไหว้พระอาจารย์ฟั่น
ชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้ว
รู้สึกว่า <coughs> อัดครับ
รู้สึกปกติไหมครับที่ได้มากราบไหว้พระอาจารย์ฟั่น
ก็รู้สึกร้อนๆสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ร้อนมากครับ ก็ร้อนสักหน่อยนี่แหละครับ แต่ก็เย็น แต่ก็ไม่ร้อนครับ ก็ร้อนอยู่ครับ
อยากเจอเธอมันต้องทน